สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิวอุปกรณ์ตัวแรกนะครับ เป็นอุปกรณ์ตัวนี้ ใช้สำหรับหมุน ถาดแพนเค้กนะครับ Pancake Rotation ก็คือเอาไว้ส่ายถาดนะครับ ให้มันหมุนส่าย อุปกรณ์ก็จะมี เกียร์นะครับเกียร์ตัวนี้ เป็นเกียร์แบบเฉียงนะครับ แล้วเป็นเฉียงแบบก้างปลาก็คือ เอา2อันประกบใส่กันนะครับ จัดเป็นเกียร์ประเภทเฉียงแบบก้างปลานะครับ ข้อดีของเกียร์แบบเฉียงแบบก้างปลาก็คือ มันจะ smooth นะครับ เพราะว่าเวลามันเฉียงส่วนหนึ่งขบส่วนหนึ่งก็จะคายนะมันจะเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมกันไปก็จะ smooth กว่าเกียร์ตรงครับเฟืองตรง อันนี้ ใช้วิธีการพิมพ์นะครับ ด้วยเครื่องพิมพ์3มิติ ก็ใช้เวลาพิมพ์ นานอยู่นะครับ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ก็แล้วแต่พิมพ์ละเอียด อันนี้พิมพ์ด้วย ความหนา layer 0.2 มิลลิเมตรนะครับถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นเป็นชั้นๆๆนะครับ แต่ก็พอใช้งานได้ จะพิมพ์เป็นรู 4 รูนะครับ เพื่อให้ปรับ amplitude ของการส่าย นะครับ อันนี้ เพิ่งเคยพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติอันนี้เป็นผลงานชิ้นแรกนะที่พิมพ์เกียร์ก็ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับ เราจะพิมพ์ทั้งหมด 3 อันนะครับ อันนี้พิมพ์เกิน พิมพ์ 3 อันแล้วก็ใช้เฟืองตัวเล็กนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ขบกันทดรอบกันไปธรรมดานะครับ พอมันหมุนนะครับ มันก็จะทำให้ ข้างนอกหมุน ด้วยอัตราการทดเท่ากันทั้ง 3 อันนะครับ 3 เฟืองนี้ก็จะหมุนด้วยเฟสที่เท่ากัน ก็คือตำแหน่งระยะห่างระหว่างรูแต่ละรู จะเท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็ทำใส่มอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ gearbox หุ่นยนต์ธรรมดาที่หาซื้อได้ ตามร้านค้าทั่วไปนี่แหละนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นของ ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวที่ไม่ประกอบนะครับ เวลาใช้งานก็ต่อกับ power supply เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ปรับ มันก็จะหมุนนะครับความเร็ว ใช้งานง่ายๆนี้ ก็ ต่อเข้ากับ เกียร์นะครับ ชุดเกียร์ก็จะให้มันขบกันข้างล่างเป็นฐานยึดนะครับ ล็อกเรียบร้อย อันนี้ถอด สามารถถอดจากฐานได้นะครับ เวลาพิมพ์ อันนี้เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับ เราจะไม่ให้มันพอดีนะครับ ตอนออกแบบเราจะให้มันเหลื่อมกันเป็น ช่องว่างนะครับ เป็นแกปเพื่อให้พิมพ์แล้วมันจะได้วางพอดี ถ้าเราเอาฟิตพอดีมันจะไม่ลงแน่ๆนะครับ ต้องเผื่อไว้ประมาณ 0.2 ถึง 0.3 มิลลิเมตรแล้วแต่นะครับถ้าอยากให้ขยับได้นิดนึงแบบวางพอดีเลยก็ 0.3 ให้ฟิตก็ 0.2 นะครับ แต่ถ้า ให้แบบแน่นพอดีสวมได้ก็ 0.1 นะครับ ก็ปรับเอา อันนี้เอา 0.2 นะครับที่ 0.3 นี่แหละจำไม่ได้ประมาณนี้ มันก็จะวางลงพอดีนะครับ ครับลงพอดีล็อกนะครับอันนี้เป็นฐานเหล็กเอาไว้ถ่วงน้ำหนักให้แน่นๆนะครับ ก็ต่อไปนะครับอันนี้เป็น DC motor ข้อดีคือ ถ้าเปิดแล้ว มันหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งถ้าเราอยากสลับทิศนะครับ เราก็แค่สลับขั้ว ของสายไฟนะครับ มันก็จะหมุนไปอีกทางหนึ่ง เวลาปรับความเร็วนะครับก็ปรับที่โวลต์นะครับปรับกระแสให้สุดไปเลยค่อยๆปรับโวลต์เอานะครับ มันก็จะหมุน แล้วมันก็จะ ขบกันนะครับตามอัตราการทดของเฟืองเล็กกับเฟืองใหญ่นะครับเฟืองเล็กหมุนเร็ว เฟืองใหญ่ก็จะหมุนช้านะครับก็จะทดรอบ มาดูข้างล่างปิดไว้ก่อนจะเสียงรบกวน ข้างล่างนะครับจะถูกทำให้เป็นขา ด้วยระยะที่เท่ากันนะครับหาร3 6ก็จะเป็น หาร3ส่วนนะครับ เวลาเอาลงร่องนะครับมันจะลงพอดี ออกแบบให้มันพอดีครับ เล็งให้ตรงร่อง ปึ๊บมันจะลงพอดีนะครับ พอลงนะครับ ต้องหาอะไรมาร์กเอานี้วางก็ได้นะครับปึ๊บ เวลามันส่ายนะครับมันจะไม่ใช่หมุนรอบ จุดศูนย์กลางนะครับ มันจะหันไปทางเดียวแต่มันจะส่ายนะครับ เห็นไหมครับ มันจะส่ายเพราะว่าเฟสของเกียร์ทั้ง3อัน มันจะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันครับมันจะทำให้ ส่ายนะครับ นะครับ เนี่ยมันก็จะส่าย เวลาปรับ จุดศูนย์กลางครับมันปรับได้ถ้าอยากออกแบบอันนี้ก็ปริ้นเหมือนกันนะครับ ทำไมต้องปริ้นไม่ตัดเอาจากภาชนะที่มันกลมอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้มันควบคุมเส้นผ่าศูนย์กลางได้นะครับแล้วก็เอามาปึ๊บ อยากได้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้ก็ใส่นะครับปรับลดลงก็ใส่เอากาวยึดไว้นะครับยึดข้างนอกข้างในมันก็จะเป็นพื้นที่ให้ ลูกแก้วได้วิ่งนะครับก็ปรับไป นะครับก็ได้เหมือนกัน แล้วถ้าอยากปรับ amplitude ที่รูอันนี้ mark ไว้แล้วนะครับ amplitude อันเล็กอันใหญ่ตะกี้เห็นแล้วนะครับ ต่อเอานี้อัน amplitude น้อยที่สุด ปึ๊บ ปิดไว้นะครับ ก็ถ้าอยากได้ amplitude เยอะนะครับก็เอารัศมีเยอะๆมันก็จะควงไกล มันก็จะควง ด้วยวงที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็แอมพลิจูดเยอะ ปรับความเร็วก็ปรับที่โวลต์นะครับ เอาไปเป็นอุปกรณ์การ คนสารต่อก็ได้นะครับ ก็จะขยับ อันนี้ทำจากอุปกรณ์ที่หาได้ในห้องนี้นะครับ ก็ เป็นวิธีการ เป็นเทคนิคนะครับ ก็เอามาแชร์นะครับเผื่อคนที่อยากจะทำนะครับ อันนี้ทำ ออกแบบด้วย โปรแกรม3มิตินี่แหละขึ้นรูปนะครับ มีทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์เสียตังค์แล้วก็ใช้ Student Version ได้นะครับ หรือว่าเวอร์ชันทดลองใช้ ถ้าอยากใช้ฟรีก็มีครับ โปรแกรมฟรีมีเยอะ Fusion 360 Design Spark Mechanical นะครับถ้าเป็นเวอร์ชันทดลองก็ SolidWorks Inventor อะไรแบบนี้นะครับออกแบบได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ตัวแรกนะครับที่ จะ มารีวิวนะครับ การใช้งานก็ ถ้าใครทำโจทย์อยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้ฟังก์ชันการทำงานของเครื่องนี้นะครับ บางคนใช้มือควงนะ ก็ให้ผลได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ มันก็จะแม่นยำขึ้น และ ที่สำคัญคือ เราสามารถทำการ สร้างออกแบบนะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ได้นะครับ ก็จะหมุนหมุนแบบนี้ นะครับ ถ้าพังก็ไม่กี่บาท อันนี้ราคาถูกๆ อยู่ในเว็บ ก็มีนะครับ ขายออนไลน์มีเยอะแยะนะครับ